สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องสมบัติ วาไรตี้นะครับ หลากหลายงานช่างแชร์ประสบการณ์กันนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ สำหรับที่เราจะซ่อม ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟางนะครับ ยี่ห้อสยามครับ สยามบาเลอร์ ตัวนี้ผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซื้อออนไลน์ครับ ผ่าน Facebook นะครับ ใน Marketplace Facebook ตอนที่ซื้อผมก็อยู่กรุงเทพนะครับ เจอใน Facebook ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็โทรคุยโทรติดต่อกันก็ เขาบอกว่าเครื่องใช้ได้เลย ก็ตกลงซื้อขายครับ ผมก็โอนเงินให้แล้วก็ให้เขาเอารถสไลด์มาส่งนะครับ พอมาถึงครับ เครื่องมันใช้งานไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้เลย สำหรับ ที่หมุนนะครับ ตัว ล้อถ่วงน้ำหนักหมุน หมุนหมุนเพื่อขับเคลื่อนเครื่องนะ หมุนไม่ได้ถึงรอบเลยครับ ติดขัด แต่ตอนที่มาก็ไม่ใช่สภาพนี้ครับ ตอนที่มาก็ มีฝาครอบมีอะไรครบ ครบหมด แต่ว่าเครื่องมันใช้ไม่ได้ ผมก็มา ปรับปรุง ก็ส่วนหัวมัดก็ เช็คไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ก็ดำเนินการเช็คไปเรียบร้อยแล้วหัวมัด ตัวนี้ก็คล้ายๆ New Holland นะครับ กลไกการทำงาน แต่ว่า คู่แฝดเขาจะเป็นซิกโคเรียนะครับ เหมือนกันมากครับกับซิกโคเรียอะไร ชุดมัดอะไร หน้าเก็บอะไรต่างๆเหมือนกันหมด หน้าตาเดียวกันหมด ครับ สำหรับตัวนี้ก็ เป็นตัวทดสอบมัดนะครับ เห็นว่าปมมัด สวยเลยนะครับ สวยในที่นี้ก็คือหลักการของผมเลยก็คือว่า ถ้ามัดแล้ว ปมเชือกเหลือเยอะเนี่ย มันจะไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็ดูการตัดของใบมีดนะครับ ตัดเสมอกันดี นี่นะครับ ไม่มีพลาดเลย อันนี้ลองมัดแล้ว ลองกลไกชุดมัดการทำงานของหัวมัดนะครับ หัวมัดผ่านใช้งานได้ครับ ตัวหัวมัดเช็คไปแล้ว แล้วก็ พวกอุปกรณ์ขาเขี่ยนะครับ จะเห็นว่า แท่น หรือว่าเหล็ก ตัวสำหรับยึดซ่อมนะครับ มันจะบิดเบี้ยวนะครับ อันนี้ก็ ครับตัวนี้ก็เกิดจาก การโดน หัวอัดกระแทกนะครับ โดนลูกสูบกระแทก เครื่องอาจจะมีปัญหาอาจจะเซฟ หรือโซ่ขาดหรือสักอย่างที่ทำให้ เครื่องทำงานผิดจังหวะนะครับ มันระบบมันก็จะเหมือนสายพานไทมิ่งรถยนต์นะครับ เป็นจังหวะการทำงาน คือเวลา ลูกสูบมาคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นลูกสูบจะวิ่งเข้าวิ่งออกด้านนี้นะครับ คือลูกสูบมาปุ๊บซ่อมต้องหลบนะครับ ซ่อมตัวนั้นต้องหลบ จังหวะเหมือนวาล์วรถยนต์กับหัวลูกสูบรถยนต์นะครับ ลักษณะคล้ายกันกลไกทำงานใช้คล้ายกัน ก็คือเวลา ขาเขี่ยเขียวมาเสร็จยกขึ้นลูกสูบอัดเข้าไป มันจะต้องเป็นสเต็ปแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ แต่ถ้า ทำงานผิดจังหวะเข้ามาจังหวะเดียวกันก็ ซ่อมก็จะโดนอัด แล้วก็ จะบิดจะเบี้ยว ในที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน็อตอะไรที่ผมแกะนะครับ ตัวนี้จะเป็น ขาซ่อมนะครับ บิดเบี้ยวหมดเลย นะครับ นี่ผมก็มาดูสาเหตุเป็นที่อะไรนะครับ ผมมาไล่หานะ ผมก็เจออุปกรณ์ที่มันผิดปกติอยู่อย่างก็คือ ที่ตึงโซ่เขานะครับ เดิมที ที่มานะครับ ตัวดันโซ่ครับที่เป็นเฟืองเนี่ย เขาจะมาใส่กับตรงนี้ แล้วก็ใช้สปริงนะครับ ดึงเพื่อให้โซ่มันตึงเหมือนอุปกรณ์ตึงโซ่มอเตอร์ไซค์ที่เขาติดกับ มอเตอร์ไซค์วิบากอย่างนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผิดหลักการเพราะว่า โซ่ตัวนี้นะครับ มันจะต้อง ขับเคลื่อนหัวมัดด้วยขับเคลื่อนขาเขี่ยด้วย ตัวนี้ก็จะต้องตายตัว ตามที่เขาทำมาเนี่ยโรงงานทำมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เลยใส่กลับที่เดิม แล้วก็เช็ค เรียกอะไรครับเช็ค ให้มันตรงกันนะครับ คือให้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็ตัวตึงโซ่ให้มันตรงกันให้ได้แนวเดียวกัน อย่างนี้ครับ ผมก็ไม่ทราบยังไงเขาถึงดัดแปลงเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยชิ้นละ อันนี้ครับตัวปัญหาเลยครับ เพราะมันเป็นสปริงมันเด้งได้พอเด้งได้ปุ๊บ ถ้าโซ่ขยับนะครับโซ่ตัวนี้ถ้ามันขยับไปฟันหนึ่งสองฟันสามฟันที่มัน ทำให้ เสียจังหวะ ทำให้จังหวะมันเคลื่อนมันก็ทำให้ หัวลูกสูบมากระแทกกับ ซ่อมได้ครับ หนักไปกว่านั้นก็จะทำให้ ถ้าเป็นจังหวะขึ้นมัดนะครับกระสวยขึ้นแล้วโดนลูกสูบอัดมาก็ หักได้นะครับตัวนี้ กระสวยก็ยังไม่หักนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยอะไร นี่นะครับ แต่ว่าดูเขาแต่งมาครับไอ้ตัวนี้ ไม่รู้เขาแต่งเพื่ออะไรนะครับ เดิมมันจะเป็นชิ้นเดียวกันลงมา เขาก็ตัดแล้วย่นลงประมาณเซนหนึ่งแล้วก็เชื่อม ผมไม่แน่ใจว่าให้หลบสเตอร์ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ตั้งใจให้หลบสเตอร์ หรือว่าต้องการย่นให้มันสั้นลง นะครับ ที่เห็นนะครับแล้วก็ น็อตขัน หัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นรูสไลด์ได้นะครับ พอมันสไลด์ปุ๊บ ตัวนี้มันจะหมุน ว่า เวลามันอัดเข้าไปเนี่ย อะไรครับ ไปตัวนี้นะครับ เวลามันเบี่ยงไปข้างหน้าเนี่ย มันจะมีแรง ดันตัวมันถอยหลัง มันก็ทำให้น็อตสไลด์ได้การ ขันไปมันก็สามารถเลื่อนได้นะครับตัวนี้ น็อตตัวนี้ใต้แหวนนี้นะครับมันจะเป็นใต้แผ่นเหล็กเนี่ยมันจะเป็นรูสไลด์เข้าออกได้ ตัวนี้ครับเป็นปัญหา ผมก็ได้แก้ไขแล้ว การเชื่อมตัวนี้พอได้ตั้งได้ทีก็เชื่อมไว้ ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ นี่ครับ ก็จบปัญหาไป ในขั้นต้นนะครับ ต่อไปของการที่จะทำก็คือตัดย่นหน้าเก็บนะครับ ตัดย่นหน้าเก็บแล้วก็ถ้ามีเวลาก็ตัดย่น body เข้าไป สักประมาณนี้ครับ ตัด นะครับ เพื่อให้มันแคบนะครับ แล้วก็จะเลื่อนล้อมาข้างหน้านะครับ จะเลื่อนล้อ เข้ามาให้ตรง ให้เพลาล้อมาตรงกับ เพลา ที่เป็นคานกับคานนะครับ ล้อซ้ายขวาจะได้อยู่แนวเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าการเลื่อนล้อมาข้างหน้าเนี่ย เลื่อนเข้ามาข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้ล้อถึงคันนาเร็ว เวลาข้ามคันนา มันจะ ช่วย save หน้าเก็บเราได้เยอะครับ เพราะว่า ตามที่เขาใช้มาครับ หน้าเก็บพังหมดเลยครับ นี่ครับหน้าเก็บของเก่าเขา ที่ติดมานะครับ เป็น เขาก็ซื้อเหล็กแบนมานะเหล็กแผ่นแบนมาแล้วก็ดัด ซึ่งมันไม่เข้ารูปนะครับ มันไม่เข้าร่องเข้ารอยเขา ผมก็เลยสั่งซื้อมาครับ ตอนนี้เขาก็ส่งของมาให้แล้ว ก็เหลือจะมาทำนะครับ ส่วน ราวหนวดกุ้งนะครับ ราวหนวดกุ้งก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับเผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นบังคับหนวดกุ้งว่า ให้มันชี้ขึ้นหรือชี้ลงนะครับตัวนี้ เหมือนลักษณะของรถเกี่ยวข้าวครับ อันนี้ก็สภาพก็ แย่นะครับ แต่ละตัวแต่ละตัว ก็แย่อันนี้ ตัวนี้จะต้องไปเข้ารางบังคับนะครับบังคับ ตัวนี้ขาดไปเลยครับ นี่ขาดไปเลย ขาดมาตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่เขาให้มาเลย ตั้งแต่อยู่เขาแล้ว นี่ครับ ส่วน ตัวนี้ครับผมก็ได้ตัดไปแล้ว อันนี้คือตัดออก3ช่องนะครับ1 2 3ตัวนี้มันหักนะครับตัด3ช่องเท่ากับตัวแมสซี่12เลยนะครับ ตัวนี้ ตัดออก3ช่อง คาดว่า ถ้าไม่หนาวมากก็น่าจะเสร็จนะครับปีแล้ว ที่ไม่ได้ทำเพราะว่าอากาศหนาวมากครับอันนี้ครับ ยี่ห้อสยามนะครับ Made in Thailand สยามอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เขาก็ยังดำเนินกิจการอยู่นะครับ บริษัทผมก็โทรไปตามเบอร์โทรนี้นะครับ โทรไปถามอะไร เขาก็ยังเปิดให้บริการอยู่ ก็ยังมีอะไรให้อยู่นะครับ สำหรับใครที่จะเล่นเครื่องรุ่นนี้นะครับ บริษัทเขาก็ยังมีอยู่อะไร เพราะว่าเป็นของที่ผลิตในบ้านเรา อะไรชิ้นส่วนมีขายครับ แต่ว่าบางอย่างเขาก็แปลงมาเยอะแล้ว อย่างเพลานี่นะ จะชอบมีปัญหาเพลากับตัว หูกระต่าย ผมเรียกหูกระต่ายนะยี่ห้อเขาเรียก ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าหูกระต่าย อันนี้ผมโทรไปถามบริษัท หูกระต่าย ตัวสำหรับหนีบเพลาครับ ตัวนี้หนีบเพลาไว้ อีกรูนี้เป็นรูที่ไปขัน น็อตใส่กับตัว ล้อช่วยแรงนะครับ ล้อช่วยแรงคือตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ผมโทรไปถามบริษัทแล้ว ผมจะไปซื้อบูชตัวนี้นะครับ บูชทองเหลืองเนี่ย บริษัทเขาว่าของเขาไม่ใช่บูชทองเหลือง ของเขาเป็นลูกปืนครับ ถ้าเป็นบูชทองเหลืองแสดงว่าแปลงมาแล้วเขาว่างั้นนะครับ ตัวนี้ คือมันหลวมหน่อยนึงครับ มันโยกได้ ก็โดยรวม ก็สภาพสวย ไม่ค่อยมี เชื่อมมีปะมีดามก็ไม่ค่อยมี มีแต่เล็กๆน้อยๆนะครับ คาดว่า ก็ไม่นานก็น่าจะใช้งานได้ครับ แต่ว่าเมื่อปีแล้วนี่อากาศหนาวมากแล้วก็ งาน ส่งฟางเยอะ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ ผมก็ทำงานประจำ ก็เลยไม่มีเวลาทำ ก็ใช้เครื่องเดียวนะครับ ให้พ่ออัดให้ แล้วก็ วันไหนผมหยุด เป็นวันหยุดวันไหนผมก็มา ช่วยมาส่ง แล้วก็จ้างคน ส่ง ด้วย ครับ เครื่องตัวนี้ก็เลยจอดค้างยาว เป็นปีแล้วครบปีหนึ่งพอดีเลยครับ เครื่องตัวนี้ที่มาจอดใต้ร่มลำไยนะครับ ปีนี้ก็ กะว่า ตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จ ให้ใช้ได้นะครับ ครับ เดี๋ยว ความคืบหน้าว่าจะทำได้ยังไงแล้วผมจะ มาอัปเดตให้ฟังนะครับ สำหรับเครื่อง สยาม Made in Thailand ตัวนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ